สวัสดีครับ กลับมาพบ naitonmai Gadget นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็น เชือกรองเท้าครับ แต่เชือกรองเท้าที่พิเศษกว่าปกติ แน่นอนสำหรับ naitonmai Gadget นะครับ ก็คือ เป็นสายเชือกรองเท้าที่เป็น LED ครับ ไม่ใช่เรืองแสงด้วยเป็น LED เลยนะครับ ก็ มีหลายรุ่นครับ ซึ่งไปดูมาที่ประเทศจีนก็ มีหลายรุ่นเลยทีเดียว แต่ว่าก็เลือกรุ่นที่คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุด มานะครับ ก็จะมีด้วยกัน กี่สีล่ะ7สีนะครับ แต่ที่มีให้ดูเนี่ย มีให้6สีนะครับเดี๋ยวสีสุดท้ายผมร้อยรองเท้าไว้แล้วเรามาดูว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยครับ คือสีส้มครับ เปิดให้ดูนะครับ สีส้มนะครับ ซึ่งแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยก็จะมีด้วยกัน2เส้นนะครับ คือเส้น1เส้น2นะฮะ มี2เส้นสำหรับทางคู่หนึ่งสีต่อไปครับสีเหลือง นะครับ สีฟ้าครับ สีน้ำเงิน นั่นเองนะครับ แล้วก็สีชมพูครับ ก็สี แดงครับ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีเขียวครับ ลองพลิกไฟดูนะครับถ้า มันจะ แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีแสง ประมาณนี้นะครับ แสงไฟนะครับ ก็ทีนี้ผมก็ลอง มาร้อยในเชือกรองเท้าดูนะครับ ซึ่งเชือก รองเท้า LED เนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะยาว 80 เซนนะครับ ซึ่งก็จะ ร้อยรองเท้านะครับ ได้1คู่ พอดีพอดีเหลือนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหุ้มข้อเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกันครับ ก็จะมีโหมดแรกนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยพิเศษหน่อยรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีหลายสีนะครับ ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี กระพริบนะครับ เป็นสีเดียว แล้วก็พริบ3โหมด ซึ่งทุกรุ่นอื่นที่มีสีเดียวเนี่ย ก็จะ เป็นเหมือนกันครับ คือ1กด1ครั้งเนี่ยก็คือเป็นสี สว่างอย่างนี้ตลอดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการกระพริบเร็ว นะครับ กดอีก1ครั้งเป็นการกระพริบช้าๆนะครับ แล้วก็อีกทีก็คือดับนะครับ ก็จะมีอยู่3โหมดด้วยกันนะครับ ก็ทีนี้แล้วแต่ ท่านที่ชอบแล้วว่า ชอบสีไหนแบบไหนนะครับ ซึ่ง ก็ราคาไม่สูงมากครับ แต่ว่าตัวที่เป็น LED หลายสายสีเนี่ยนะครับ ก็จะ แพงกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่แพงมาก ไม่แพงกว่ากันเท่าไหร่หลัก10 บาทนะฮะ ก็สนใจก็สามารถติดต่อนะครับ หาซื้อได้ที่ www นะครับ naitonmai.com นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook ของ naitonmai Gadget นั่นเองนะครับ นิดนึงฮะ อันนี้เป็นรองเท้ายี่ห้อ 361 Square นะครับ ซึ่งก็เป็น ยี่ห้อที่ดัง เป็นรองเท้าแฟชั่นที่ดังที่สุดในจีนนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ในเรื่องของรองเท้าแฟชั่นนะครับ ซึ่งรองเท้ากีฬาก็จะมียี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็พอดีไปเจอลายที่มัน แหมเข้ากับคนไอทีอย่างเรานั่นเองนะครับ ก็ ลองมาดูนะครับแล้วนี้ผมมีสองข้างผมร้อยไว้นะครับ ลองกดดู ก็จะ ประมาณนี้ครับไฟ นะครับ ก็เป็นรองเท้า LED ใส่ ปีใหม่นะครับ ก็น่าจะ สร้างความบันเทิงได้นะครับ ก็ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ